Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ รถปี สองพันสี่ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมไม่มีชน มือเดียวป้ายแดง ขายตามสภาพครับ สีตีอาบ ภายในตามรูป รถขับดี เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ยางดี เล่มเอกสารชุดโอนพร้อม สนใจดูรถได้ที่พระรามสมุทรสาครโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สาม แปด แปด สอง หก รับประกันการโอน ชนหนัก พลิกคว่ำ น้ำท่วม ตัดต่อครับ มีบริการจัดส่งคิดตามระยะทางครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถ ทดลองขับพูดคุยต่อรองหน้างานดูก่อนได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ากับผมจะหารถดีๆ ราคาถูกๆมาให้รับชมกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ